เนี่ยอันนี้พอแล้ว
เนี่ยมันมีเชื้อราแล้ว ยาราใบไหม้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยพอแล้ว
อ๋อนี่ใบไหม้
เชื้อรา
อย่างนี้ลูกอย่างนี้ไม่เอาเนี่ย
ไอ้นี่ใบไหม้มาจากอะไรอ่ะ
กันเบิร์น เนี่ยไอ้พวกติดกันลามากนะเนี่ยต้นเป็นสีชมพูเลย
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวกันลาบางทีต้องเว้นใช้คาเบนอย่างนี้ก็พอจริงๆคาเบนก็ถูกด้วยบางทีผมใช้ยาแพงเนี่ย
อืม โอ้ <laughs> พี่กบมาเที่ยวชมร้านสวน
<laughs>
ทุเรียนของเฮียนิวัฒน์การยางนะสวัสดีเฮียครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็มาเยี่ยมชมเพราะว่าอยากมาชมนานแล้วครับเฮี
ดูว่าใช้จุลธาตุแล้วลูกสวยไหม
ยทำกิจการหลายอย่างแต่ยังมาทำทุเรียนสวนทุเรียนมีหลายแปลงมาก แล้วกำลังลงแปลงที่นู่นอีก
ครับ
ที่นี่อยู่ตรงไหนเฮียครับ
แปลงอันนี้ขึ้นอยู่เขาเรียกหนองสิงหา
น้องสีงา
ครับขึ้นอยู่ ตำบลวังตะโนด
ครับ
อำเภอนายอาม
ติดสุขุมวิทเลยเนาะ
ใช่หน้าสุขุมวิท
ติดสุขุมวิทเลยแล้วก็มีซอยเข้ามาเฮียปลูกตรงนี้กี่ไร่ครับเฮีย
หนองสิงหา ตรงนี้ <coughs> เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยที่มันทั้งหมด16 ไร่แต่มัน้แยกไปเป็นโกดังเป็นบ้านพักอะไรเงี้ยมีทั้ง
โอ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาใช้อาหารพืชกับจุลธาตุประมาณสักไม่ถึงเดือนมาสักครึ่งเดือนแล้วครับแต่ว่าเห็นเนี่ยลูกเนี่ยฮะเพื่อนๆครับมาดูนะฮะนี่ก็ออกดีนะฮะติดลูกก่อนนะฮะนี่ก็ถือว่าต้นกี่ปีเฮียครับ
เนี่ย ขนาดตรงนี้7 ปีฮะ
ตรงที่7 ปี
ต้นแนวนี้7
นะครับ
ปี
นี่ฮะโอ้ ถือว่ามาชมนะเยี่ยมชมของเฮียเฮียทำทุเรียนได้ด้วยนะนอกจากเป็นกิจการนิวัฒน์การยางเนาะเราก็รู้จักกันจันทบุรีไม่มีใครไม่รู้จักของเฮียเขาเนี่ย โอ้โหดูสิ โอ้โห เนี่ยลูกขนาดนี้แล้ว
นี่แต่งบ้างแล้วนะแต่งค่อยๆแต่งเนี่ยแต่งงานแต่งลูกก่อนเขาแต่ง
ครับ ครับ โอ้แต่งแต่ว่าปีนี้ ไม่ได้ทำเป็นพวงแต่ว่ามันก็
ไม่สมมากเป็นพวงเราจะกระจายถ้าเกิดลูกมันติดกันเนี่ยคือพูดง่ายว่าถ้าลูกไม่สวยจะปิดทิ้งอย่างเดียว
กระจาย ครับครับโอ้นี่มีดอกนี่
ถ้าลูกไม่สวยนี่ยังมีรุ่น
ยังมีรุ่นนี้
กำลังหางแย้
แต่
รุ่นหางแย้ไหมเนี่ย
ครับ โอ้โห
ก็พอมันได้ฝนมามันก็โตเลย
ครับ
ดีซะอีก
ได้ฝนเนี่ยมีปัญหาร่วงไหมของเฮียมีปัญหาร่วงไหม
ไม่มีอ่ะเพราะว่าเรา <coughs> ของเราบานก่อนแล้ว
ครับ
ของเราเป็นถังแย้แล้ว
อ๋อโอ้นี่ โอ้เยอะแยะเลยโอ้เฮียไม่ได้แต่งเนาะแต่ว่า
เป็นถังแย้แล้ว ยัง ขนาดนี้ยังไม่แต่งอ่ะ
ยังไม่แต่ง
ต้องรอให้ขึ้นขนาดน้องๆไข่นกกระทาก่อน
อ๋อ เนี่ย สวนใหญ่มากเลยนะทั้งหมดเนี่ยมี16 ไร่อ่ะเพื่อนๆต้นทั้งหมดกี่ต้นเฮียครับ
6 ไร่ ตรงนี้จะอยู่200 กว่า 200
200 โอ้โห อายุ7 ปี
สองลองกองแต่มันมีเงาะด้วยมีลองกองมีสวนผสมด้วย
แต่ทรง ครับ อ๋อ ครับ นี่ต้นนี่ โอ้ถือว่าได้ผลนะเพื่อนๆนะได้ผลมากเลยเนี่ยดูสิครับ นี่ฮะ
ของคุณโรดบานยังอะของคุณโรดกำลังบานมั้งนะ
กำลังเริ่มบานของโลดกำลังเริ่มบานครับ
เริ่มบาน แต่เขาบานเขาใบแก่ของผมนี่มัน
ครับ
ใบมันก็เริ่มปริเหมือนกัน
ครับ ครับ
ผมก็จะฉีดจุลธาตุนี่แหละ
โอ้
ฉีดช่วย
เฮีย ใช้ยิบซ้ำแล้วใช่ไหมฮะทางดิน
ยังเพราะว่ามันใส่ ตัวแคลเซียมตัวอื่นไปน่าจะเดี๋ยวจะใส่เยอะ
อ๋อแต่สั่งมาแล้วใช่ไหมครับ
แต่แปลงอื่นใส่หมดแล้วเหลือแปลงนี้แปลงเดียว
อ๋อเหลือแต่แปลงนี้ยังไม่ได้ใส่
แปลงนี้
ต้องรีบเลยนะเฮีย
เดี๋ยวรีบใส่
ขนาดนี้ก็กำลังน่าใส่นะฮะ โอ้ยกเนินยกโคกนะครับ โอ้นี่เพื่อนๆครับอันนี้คือผมพาชม บรรยากาศทั่วไปนะครับ
ฉีดจุลธาตุมารอบนึงแล้ว
นี่ฮะ อ๋อพ่นจุลธาตุกับอาหารพืชมารอบหนึ่งแล้วนะครับของเฮีย
เดี๋ยว จะพ่นอีกเดี๋ยวกำลังจะพ่นอีกรอบนึง
ครับ โอ้โห เฮียทำที่แปลงใหม่อยู่ที่ไหนฮะ
แปลงใหม่อยู่ไออำเภอมะขาม
ตรงนั้น ปลูกลงหรือยังครับหรือว่าเพิ่งปรับ
ยังไม่ลงกำลังทำดินอยู่
ครับ
กำลังพูนดิน25 ไร่
โอ้
พอดีแปลงนั้น
เส้นติดเส้นที่ไปทางสระแก้ว
จันทบุรีสระแก้วใช่พอดีมันได้น้ำเขื่อนไง
ครับ ครับโอ้
ก็เลยกล้าทำ
วันนี้ถือโอกาสมาเรียกว่าบุกสวนฮะของคุณนิวัฒน์นะครับซึ่ง อยู่ที่ตรงนี้ เรียกว่า ตำบล
วังตะโนด
วังตะโนดเนาะอยู่วังตะโนด
ขึ้นอยู่อำเภอนายาม
นายอาม นี่มี
ต้นนี้น่าจะกำลังบานเหมือนกับพอมาคุณโรดมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
นี่นะนี่กำลัง เนี่ยดูสิโห เนี่ยเป็นพวงกระจุกมากเฮียฉีด
แต่มันก็มีรุ่นแรกนะรุ่นแรกมันก็เป็นลูกแล้วแต่รุ่นนี้ กำ <coughs> ลังบาน
ครับนี่ต้นนี้ดกมากเลยนะดอกเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆครับก็เฮียบอกว่าพ่นอาหารพืชไปครั้งหนึ่งแล้วอาหารพืชกับจุลธาตุไปครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะฮะโอ้โห
อย่างนี้ว่า อย่างนี้พอไปหมดเป็นรุ่นเดียวเลย
ตัวนี้รุ่นเดียวกันหมดเลยเนาะ
รุ่นเดียวเลยไม่มีดอกละ
โอ้โห นี่ครับ
มันก็ยังเยอะไปนะ
ครับ
เดี๋ยวรอให้มันสลัดเองด้วยแล้วก็
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวก็ต้องสลัดเพราะว่าทุเรียนเนี่ยมันไว้เยอะไม่ได้หรอกต้นหนึ่ง
ครับ โอ้เยอะมากอันนี้
30 กว่าลูก40 ลูกก็ถือว่าเยอะแล้ว
ต้นนี้ถ้าไว้ก็น่าจะได้นะ
เคยมีอยู่ต้นหนึ่งไว้70-80 ลูกนะลูกไม่โตอ่ะ
ครับอันนี้ต้องเอาออกเยอะเลยเพราะลูกเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆครับเห็นไหมเต็มหมดเลยครับ นี่ฮะเต็มหมดเลย
เดี๋ยวค่อยแต่ง เนี่ยพ่นไอ้ <coughs> พ่นยากันลามากเนี่ยต้นมันจะเป็นสีชมพูไม่ดีอ่ะ
ครับ
เว้นมั้ง
อ๋อ เฮียใช้อะไรเนี่ยฮะโยงเนี่ยฮะ
สาย belt
สายเบลใช่ไหมฮะ
สาย belt สาย belt
อ๋อ
โยงเฉพาะกิ่งใหญ่ๆนะสาย belt เนี่ย
ครับ มันทนไหมฮะสายนี้ทนไหมฮะเพื่อนๆ
ทน โอ้อยู่เป็น10 ปี
โอ้เนี่ยเพื่อนๆ
10 ปีสาย belt
อ๋อนี่เฮียเขาเอานี่สายเยอะ
ดีกว่าเชือกอีกแล้ว
มันดีกว่าซื้อเชือกฟาง
ใช่ใช่
อ๋อโอ้โห
ส่วนมากก็จะไปโยงกิ่งใหญ่ๆ
ครับ
แต่กิ่งไอ้พวกย่อยนี่เราจะใช้เชือก
อืม
ส่วนมากจะเน้นเชือกแมวอย่างเดียว
ครับโอ้อันนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางเหมือนกันนะฮะเรื่องของสายเบลนี่นะโยงทุเรียนไม่เคยเห็น
แถวเขตอำเภอโป่งน้ำร้อนน่ะจะใช้ belt เยอะ
อ๋อ ครับ
เพราะสาย belt โลไม่ถึง100อ่ะ
ครับ
ถ้าถือเยอะโลหนึ่งแค่
อืม
75 บาทเองแต่เราไปซื้อที่น้อยๆเขาก็โลละโลร่วมร้อย
ครับ อ๋อครับครับนี่ครับเพื่อนๆฮะดูนะ
ตามตลาดของถมตอนนี้ก็มาขายกัน
ครับอ๋อนี่สายเบลนะเพื่อนๆครับแบบนี้สำหรับชาวสวนทุเรียนใครก็นะลองดูเป็นแนวทาง
คุณกับคุณมานะที่นั่นน่ะก็
เขาใช้ด้วยใช่ไหม
ใช้เยอะเขาใช้เยอะปีนึง
อ๋อใช้เยอะมาก โอเค
มีสั่งซื้อปี400-500 โล
ครับ ฝนตกแบบนี้กระทบอะไรไหมฮะ
ดี ไม่กระทบอะเพราะว่ามัน <coughs> ส่วนใหญ่มันจะเป็น หางแย้แล้วหางแย้ไหมแล้ว
อ๋อ
ฝนขนาดนี้ผมว่าไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าดอกปีนี้ฝนไม่ชุกมาก
ครับ ครับอืม
7 ปี
เนี่ยดู ดูฮะเพื่อนๆครับ ทุกต้นเลยนะ
โอ้
ติดดีทุกต้นเลยนะเพื่อน
ครับผม
นี่นี่นี่ นี่ครับนี่ครับโอ้โห
ครับ
เนี่ยดูครับ
ครับ
การ
ใช่ใช่เออ
ไว้กิ่งไว้อะไรนะฮะของเฮียเขาก็ประมาณนี้นะครับประมาณตามภาพนี้เลยครับเพื่อนๆครับ
ถ่ายว่าเอ๊ะคุณ อยู่มันคุณแป้งก็โทรมาถามจริงแล้วผมก็เพิ่มนะ รู้สึกจะเพิ่มให้เพิ่มไอ้สามเบ็ดก็30 อะเพิ่มไปอย่างละสองก็เป็นสี่แล้วแล้วก็ที่เหลือก็เป็นของ4
นี่ นี่ฮะ
7 5ไป
นี่ฮะ นี่ครับ
เออ
เนี่ยลูกอันนี้ก็ประมาณ เกือบเท่าไข่ไก่แล้วครับ
เออนั่นเห็นตกเขตไปทางนู้นเลย
ใกล้ๆใกล้ๆแล้วครับ
ไอ้เนี่ยใช่ใช่
เนี่ยโตกว่านี้นิดก็เท่าจริงๆไข่ไก่แล้วเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ใช่
เนี่ย ค่อยๆเด็ด โอ้
เออ
นี่ครับ
เอาเลยเอาเลย
<coughs> อ่ะ
เอาเลย
ก็มี
ไม่ได้ตรงหาเว้น
ไซส์ นะครับลักษณะต้นนะที่เฮียเขาทำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ เขาก็มีการตัดยอดนะฮะตัดยอด ส่วนกิ่งเนี่ยเขาไว้กิ่งก็เนี่ย ประมาณนี้ เป็นเหมือนเป็นการเป็นทรงพุ่มนะครับ ที่ว่าพุ่มเป็นไม่สูงมากนะฮะและไม่กว้างมากนะฮะก็เป็นแนวทางนะครับ
เรื่องสลับ
นี่ฮะ นี่ใบ นี่ต้นนี้ค่อนข้าง โอ้โหมีกิ่งข้างมาด้วยนะต้นนี้ กิ่งข้างก็ใหญ่นะฮะกิ่งข้างใหญ่มากเลย นะครับ โอ้ โอ้นะฮะก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะการไว้กิ่งนะฮะของเฮีย
30-40 ลูกก็พอแล้ว
ครับอืม
อย่างเงี้ยไปเจอเงี้ยตรงนี้ต้องเด็ดทิ้งเลย
ครับ
อย่างเงี้ยมาไว้ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วเราก็เหลือไว้ลูกเดียว
ครับ อืม
เพราะเดี๋ยวมันก็ต้องสลัดอีก
ครับ อ๋อ
ก็แต่งไปทิ้งแล้วให้คนงานแต่งบางทีเราไม่ได้แต่งมันก็ไม่กล้าออกนะ
ครับ ปีที่แล้วได้ผลไหมฮะได้ผลเยอะไหมฮะ
ก็ได้ปีแล้วก็ได้ปีแล้ว อย่างนี้เบี้ยวเกินอย่างนี้เราก็ไม่เอา
อ๋อ ปีที่แล้วได้ราคาไหมครับเนี่ย
ปีที่แล้วได้อยู่ราวๆแปลงนี้ได้มา12 ตันมั้งประมาณ
โอ้โห อุ๊ยถือว่าโอเคเนาะ อย่างเรื่องของหนอนเรื่องอะไรเงี้ยมีปัญหาไหมครับ
ส่วนมากมันจะเจอยาฆ่าแมลงนกมันแล้วก่อน <laughs> กลัวอย่างเดียวกลัวไอ้พวกลาแป้งอย่างเดียวไอ้พวกดำไม่ให้ดำอย่างเดียว
อ๋อเอาอยู่ใช่ไหมฮะ ครับ อ๋อ
พวกหนอนไม่กลัวเพราะเรา
ครับ
เห็นเราก็ฉีดแล้ว
อืม ใช่ครับโอ้นี่นะครับเพื่อนๆครับ นี่เฮียเขาปล่อยเป็นพวงเอ้ยเป็นอะไรฮะเป็นแถวแบบนี้เลยฮะ
เดี๋ยวก่อนแล้วเดี๋ยวมัน
เป็นแถวก่อนแล้วค่อยคัดออกนะฮะ
ค่อยคัดออก
ค่อยคัดออกนะครับ นี่ฮะทุเรียนของ เฮียนิวัฒน์นะฮะที่นิวัฒน์การยางอยู่ที่จันทบุรีนะครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้ถือโอกาสมาเปลี่ยนยางที่
นี่แหละ ตัวจุลธาตุเนี่ยใช้ไป
ก็เลย <laughs> เอามาเลยมาถ่ายคลิปท่านเลยนะครับ <laughs> จริงๆภารกิจเยอะแยะหมดเลยยังมาปลูกทุเรียนอีกนะครับ
อย่างนี้ยังไม่รู้อะพวกหางแย้ยังไม่รู้ว่ามันจะอยู่เท่าไหร่
ครับ
แต่บางคนเนี่ยเขามีรุ่นนี้เยอะเขาก็รุ่นนี้เขาก็ไม่เอาแล้ว
อืม ครับ
รุ่นดอกเขาก็ปล่อยทิ้งหมด
เออ
ผมยังมีอีกแปลงหนึ่ง
ครับ
100 ไร่ให้ปล่อยให้อยู่ให้คนงานทำอยู่
ที่ไหนฮะ
ที่เขาเรียกอายุอำเภอมะขามนี่แหละแถวไอ้ปัตตวีนี่นะ
อ๋อ ลงทุเรียนหรือเปล่าครับเฮีย
มันไม่ใช่ลงสวนนี่แหละ
อ๋อยังครับ อืม โอ้โหแล้ว
ปีนั้นปีนั้นคนอื่นก็ได้เป็นร้อยๆตันเนี่ยผมเองผมได้70-80 ตัน
อ๋อ ถือว่าโอเคฮะ
ครับ
อืมจากทุเรียนอีก
มันไม่ได้ติดหมดขนาดนี้เราแต่ง เลือกไว้ก่อน
โอ้โหเพื่อนๆเนี่ยดูสิฮะเป็นราวเลยครับเออ
ต้องคอย
แต่กิ่งเขาเอาอยู่ใช่ไหมต้องโยงไหมครับต้
โยงเดี๋ยวถึงเวลาต้องโยงเดี๋ยวพอลูกขนาดกระป๋องนมก็ต้อง
องโยงเหมือนกัน ครับ อ๋อ
เริ่มโยงแล้ว
ครับ แล้วเฮียใช้อะไรใช้เชือกฟาง
เชือกฟางส่วนมากจะใช้จะเน้นพวกตาแมวอย่างเดียว
อ๋ออ๋อเชือกฟางนี่ตาแมวใช่ไหม
ตาแมวถ้าเกิดว่าปีไหนถ้าแมวขาดก็ต้องยี่ห้ออื่นเพราะปีนึงก็ทิ้งหมดอ่ะ
ครับ ครับครับ
ปีนึงก็ถอยทิ้งหมด
อ๋อ โอ้โหนะฮะ ก็เป็นความรู้ข้อมูลเนาะเพื่อนๆครับอันนี้สำหรับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนะครับ ก็คงไม่ต่างกันแนวทาง แต่ละท่านนะฮะทำก็อาจจะมีเขาเรียกว่า เทคนิคของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปเนาะเพื่อนๆใบเนี่ยถือว่าพอใจไหมเฮียครับ
ก็ต้องพอใจนะเพราะเรา
ครับ
อย่างอื่นเราไม่กลัวเรากลัวเน่าอย่างเดียวทุเรียนอะ
กลัวเน่าบริเวณตรงไหนฮะโคนนะฮะ
พวกไอ้โคน
พวกโคนพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทีนี้ถึงได้เดินเอาแนวทางคุณโรจน์มาเดี๋ยวจะหว่านยิบซ้ำแล้ว
ครับ ครับ
เนี่ยเดี๋ยวก็จะให้คนงานหว่านได้เลยต้นหนึ่ง2
ครับ
โลหรือ2 โล 3 โลเนาะ
ครับครับ อืม
แปลงใหญ่หว่านไปหมดแล้ว เหลือแปลงนี้แปลงเดียวเพราะว่ามันเพิ่งจะใส่
ครับ
ปุ๋ยอื่นไป
ครับ
10 วันได้ละ
ครับแต่ยิปซัมสามารถใส่ควบคู่กับปุ๋ยได้เลยครับ
เดี๋ยวจะให้ใส่เลย
อืม ครับผม
บอกว่าใช้ได้แล้ว
แล้วหน้าแล้งโดโลไมต์เคยใส่บ้างยังครับ
แปลงนี้ก็ใส่นะโดโลไมต์แต่เป็นของไม่ใช่ของคุณโรจน์นะของ
อ๋อ ครับโดโลไมต์ทั่วไป
ไม่ ทั่วไป
แต่โดโลไมต์ก็คืออะไรก็ได้ครับขอให้เป็นโดโลไมต์ไม่ใช่ปูนขาวนะ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่
ครับอย่าไปเอาปูนขาวใส่นะเพื่อนๆครับแต่เฮียเขาบอกว่าใส่อยู่ฮะโดโลไมต์ใช้อยู่ครับ
ต้องใช้
นี่ฮะคนที่เขารู้ฮะเขาขาดไม่ได้เลยเรื่องโดโลไมต์เรื่องอะไรเงี้ยเพื่อนๆครับ ครับ นะฮะ โอเคเนาะวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับก็มาชมนะฮะเป็นชมบรรยากาศนะครับโดยรวมของท่านซึ่งจริงๆ
เป็นลูกมีเป็นดอกมี
ท่าน
กำลังบาน
คุณนิวัฒน์เนี่ยมีกิจการเรื่องร้านยางนิวัฒน์การยางอยู่ที่จันทบุรีอยู่แล้วครับแต่ท่านก็ มาทำทุเรียนด้วยนะครับ แล้วก็กำลังขยายต่อได้ทราบว่ากำลังจะมีแนวทางเป็นสวนเชิงท่องเที่ยวอะไรทางนู้นอีกนะฮะทาง อำเภอวังจะอำเภอมะขาม ครับไปทางนั้นอีกนะฮะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากไว้นะฮะเพื่อนๆที่ติดตาม ได้ชมคลิปไว้เบาๆนะวันนี้นะมาชมสวนเฮียนิวัฒน์นะครับก็ ยังไงก็ฝากนะครับ ติดตามต่อไปครับโอ้โห นี่ดอกก็ยังมียังโดนก็ไม่ร่วงไงโดน
ดอกก็มี รุ่นแรกก็มี
ฝนมากี่ครั้งแล้วเฮียเนี่ย
มันก็โดนมานะหลังๆเนี่ยก็ไม่สะเทือนหรอกผมว่าฝนไม่มีผลนะเพราะอากาศนี้มันไม่ใช่ตกกันแบบทั้งวันทั้งคืน
อ๋อ อ๋อ
อย่างเงี้ยไม่กลัวหรอก
บางคน กังวลเรื่องนี้มากเลย โอ้โหเนี่ยฮะ ดอกกำลังบานเลยเนี่ยช่วงนี้
ทั้งดอกบานขึ้นลูกแล้ว
บานแล้วขึ้นลูกแล้วด้วยนะครับ โอ้ก็ถือว่านะครับ ได้ผลนะครับปีที่แล้วแปลงนี้ได้ประมาณ12ตันนะฮะก็ถือว่า โอเคเลยเนาะ เพื่อนๆครับตอนนี้ทุเรียนค่อนข้างที่จะมีราคาเนาะแล้วก็ไม่รู้นะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับเน้นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการลดต้นทุนนะครับนะฮะสำคัญมากๆเลยเดี๋ยวพี่กบขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ